สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเจ้ารองพื้นตัวนี้เลย estee lauder double wear maximum cover นะเผอิญว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของมันว่าเป็นรองพื้นที่หนาปกปิดสุดยอดแต่ว่าใช้ยากเกลี่ยยากนะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายดีก็เลยอยากจะลองซื้อมาใช้ก็เลยไปซื้อมาลองดูนะก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันว่าเป็นอย่างไรก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันที่เจ้าตัวผลิตภัณฑ์ก่อน แพ็กเกจเขาก็จะเป็นหลอดสีน้ำเงินเข้มๆแล้วก็จะมีหลอดสีทองแบบนี้เนาะด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะระบุชื่อรุ่นของรองพื้นเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะมี เอส พี เอฟ สิบห้า ผสมมาด้วย สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีเบอร์ศูนย์เจ็ดสี Medium Deep พอเราเปิดฝาออกมาเราบีบออกมาเราก็จะเจอกับเนื้อรองพื้นแบบนี้คือเนื้อรองพื้นเขาเนี่ยจะเป็นรองพื้นเนื้อครีมนะจะออกแนวแนวเนื้อครีมมากกว่าคือเขาจะไม่เหลวไม่ไหลไม่เยิ้มไม่ย้อยนะพอเกลี่ยออกมาเนื้อก็จะค่อนข้างจะหนานิดนึงจะไม่มี shimmer ไม่มี glitter ผสม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูกันเลยนะก็ก่อนอื่นเราก็จะบีบออกมาใส่หลังมือแบบนี้ ประมาณหนึ่งเอาเท่าที่พอใช้ <laughs> นะไม่ต้องเยอะมากคือเวลาเราทาเนี่ยเราจะเริ่มทาจากน้อยๆก่อนแล้วถ้าจะเพิ่มค่อยเพิ่มทีหลังถ้าทาทีเดียวเยอะๆเลยมันจะเกลี่ยยากแล้วหน้าจะเป็นคราบซึ่งวิธีการเกลี่ยการทารองพื้นอ่ะที่เรารู้สึกว่าใช้เรา work กับเจ้ารองพื้นตัวนี้นั่นก็คือวิธีการใช้มือของเรานั่นเองนะก่อนอื่นก่อนที่เราจะทาเราจะไม่แตะเราทาเลยนะเราจะ warm เขาก่อนนิดนึง warm นิดนึงเหมือนกับเรากำลังจะบอกเขาว่าเฮ้ยฉันจะใช้กันแล้วนะอ่าประมาณนี้นะ warm ก่อนนิดนึงแต่อย่า warm นานมากเดี๋ยวมันจะแห้งเพราะว่ารองพื้นของเขาเนี่ยจะแห้งเร็วมากนะแล้วเวลาเราเกลี่ย เราต้องรีบเกลี่ยห้ามช้าเด็ดขาดพอทารองพื้นไปที่ผิวปุ๊บต้องรีบเกลี่ยให้มันเนียนไปกับผิวให้เร็วที่สุด อ่ะโอเค แค่นี้คือรองพื้นแห้งแล้วคือรองพื้นเขาจะแห้งเร็วมากถ้าเราเสียเวลานานกับการเกลี่ยรองพื้นมันจะทำหน้าเราเป็นคราบนะอันนี้เราก็จะ ทาแค่ประมาณหนึ่งอันนี้เราจะไม่ได้แตะรองพื้นมาเยอะนะนิดเดียวเองแต่ว่าเขาก็สามารถปกปิดได้แน่นขนาดนี้แล้วนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มเดี๋ยวเราไปเพิ่มทีหลังเดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วหน้าก่อนนะเดี๋ยวดูตรงนี้เรามีรอยสิวนะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะสามารถปกปิดได้ดีแค่ไหน เรียบร้อย เห็นไหมรอยสิวหายไปหมดแล้วนะ โอเคแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเวลาเราเกลี่ยแล้วเนี่ยเราอยากจะทาเพิ่มเฉพาะบริเวณบางจุดสมมุติเรามีอย่างตรงรอยตรงนี้จะเห็นอยู่อีกนิดนึงเห็นปะมันยังไม่เรียบสนิทดีเพราะว่าเราไม่ได้ทาหนาไงนะเราจะเพิ่มเฉพาะบริเวณตรงนี้คือวิธีการที่เราแนะนำก็คือ รอให้รองพื้นเขาแห้งดีก่อนเราก็ทาทับไปอีกทีถ้ายังไม่แห้งดีแล้วเราทาทับไปอีกทีหนึ่งมันจะเป็นคราบเพราะลองมาแล้วนะเป็นคราบไม่รอดนะเราก็จะรอให้แห้งแป๊บหนึ่งหรือเราอาจจะใช้มือเนี่ยแหละกด เพื่อให้เขาแบบว่าซึมลงผิวแล้วก็แห้งเร็วมากยิ่งขึ้น โอเคแล้วพอแห้งแล้วนะเราก็จะลงพื้นเนี่ย แต่แตะนิดเดียวพอนะนิดเดียวพอนะแล้วก็ทาบริเวณที่เราอยากปกปิด กดไปรีบเกลี่ยให้ให้เนียนให้แห้งลงผิวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะ นิดหนึ่งเริ่มแห้งแล้วเนี่ยตรงนี้แห้งแล้วทั้งๆที่เมื่อกี้เนี่ยยังเป็นน้ำเหลวๆอยู่เลยคือรองพื้นเขาแห้งเร็วมากนะคืออย่างที่บอกว่าถ้าเราเกลี่ยช้ามันจะทำให้หน้าเราเป็นคราบนะก็ประมาณนี้อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครรู้สึกว่าเกลี่ยแล้วหน้ามันเป็นคราบเฉพาะบริเวณบางบางจุดสมมติบางจุดเป็นคราบอย่างนี้วิธีการแก้คือใช้ฟองน้ำไข่กับสเปรย์น้ำแร่ฉีด ฉีดนะแต่ว่ากดกดกดเฉพาะบริเวณนั้นมันก็จะช่วยได้นะมันก็จะทำให้รองพื้นบริเวณที่เป็นคราบเนี่ยมันเกิดการเจือจางลงแล้วเราก็อาจจะเกลี่ยทับไปอีกทีหนึ่งก็จะช่วยได้ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยระยะเวลาให้ดูกันว่าระหว่างวันจะเป็นยังไงโดยที่เราจะไม่ทาแป้งซ้ำทับไปนะเดี๋ยวจะมาให้ดูผลลัพธ์ระหว่างวันกัน อ่าตอนนี้เราก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาซูมให้ชัดๆว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับหน้าเราตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างอ่านี่ก็คือผลลัพธ์สองชั่วโมงที่ผ่านไปกับรองพื้นตัวนี้คือ ก่อนอื่นเลยจะเห็นว่าความมันบนใบหน้าเกิดขึ้นแต่ว่าไม่เยอะนิดเดียวนะถือว่านิดเดียวคือรู้สึกเหมือนกับว่ารองพื้นเขาจะช่วยคุมมันได้แต่ไม่มากนะได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะแล้วก็การตกร่องรูขุมขนไม่มีนะอืมไม่ตกร่องแต่อย่างใดแต่ว่าการเป็นคราบเป็นคราบมีไหมมีสังเกตบริเวณตรงนี้ช่วงตรงนี้เป็นช่วงที่เรามีรอยดำตอนแรกแล้วเราพยายามปกปิดมัน เป็นครั้งที่สองนะหลังจากที่รองพื้นเราเกลี่ยเนียนแล้วเราก็เอารองพื้นตัวนี้ปกปิดบริเวณตรงนี้นะคือด้วยความที่บริเวณตรงนี้มันหนากว่าบริเวณอื่น จากทั่วหน้าที่เทียบกันเวลาน้ำมันบนใบหน้ามันออกมานี่มันจะทำให้บริเวณที่เราทา ทับซ้ำไปเนี่ยมันเป็นคราบตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่าเป็นคราบช่วงตรงเนี้ยแต่ว่าบริเวณอื่นบนใบหน้าไม่เป็นคราบนะบริเวณที่เกลี่ยแบบปกติที่ไม่ได้ทาทับซ้ำสองจะไม่เป็นคราบเห็นปะ จะเป็นคราบแค่บริเวณนี้อย่างเดียว แล้วก็รองพื้นติดทนไหมติดทนดีคือตอนแรกทาไปอย่างไรแบบรองพื้นติดอยู่มากแค่ไหนก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการหลุดการล่อนไปแต่อย่างใดเห็นปะยังตึบอยู่นะยังแน่นตึบอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เออคนจะเป็นกังวลเกี่ยวกับรองพื้นนั่นคือสี drop ไหมนะเพราะว่าบางคนแบบกลัวว่าสี drop ถ้าสี drop แล้วฉันจะต้องไปซื้อรองพื้นที่ขาวกว่ามาเพื่อเผื่อ drop ใช่ป่ะถามว่าตัวนี้เป็นไหมคือจากที่ใช้คือ ของเรานะสำหรับหน้าเรานะคือแล้วแต่วันบางวันก็ drop บางวันก็ไม่ drop อย่างวันนี้วันนี้ drop นิดนึงไม่เยอะเออก็แล้วแต่อารมณ์เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมนะแล้วแต่วันจริงๆแล้วก็แล้วแต่ผิวคนจริงๆว่า drop หรือไม่ drop ต้องไปลองใช้กันเองเพราะว่าบางคนใช้ไม่ drop บางคนใช้แล้วก็ drop อืมแต่ถามว่ารองพื้นเนี่ยมันหนาขนาดนั้นไหมมันหนาแบบหนาแบบเป็นปูนแน่นแน่นมากๆแน่นจริงๆคือส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคมันหนานะมันหนาอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราเกลี่ยรองพื้นเนี่ยเราใช้รองพื้นเยอะหรือใช้รองพื้นน้อยเราแต้มเยอะหรือแต้มน้อยคือให้เราแนะนำนะคือเราแนะนำว่าให้แตะรองพื้นมาเกลี่ยบนหน้าแบบใช้แบบคนขี้งกอะใช้นิดเดียวพอคือถ้าเราแตะมาเยอะมันจะเกลี่ยยากแล้วหน้าเราจะมันจะเป็นคราบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็เกลี่ยนิดเดียวใช้แบบงกๆแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่าแล้วก็ถามว่ารองพื้นตัวนี้จะเหมาะกับคนสภาพผิวแบบไหนคือจากที่ลองใช้คือเราเป็นคนผิวมันเวลาเราเกลี่ยอย่างเงี้ยคือมันก็ work work มากๆกับผิวของเราเพราะว่าเกลี่ยแล้วไม่เป็นคราบถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งอันนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ารองพื้นคนเนี่ยมันแห้งเร็วด้วยความที่แห้งเร็วแล้วถ้าใครผิวแห้งแล้วเกิดการเป็นคราบบนหน้าง่ายๆอย่างเช่นบริเวณรอบปากก็ดีหรือว่าตรงบริเวณข้างจมูกหรืออะไรแบบนี้นะเวลาเกลี่ยไปปุ๊บพอรองพื้นมันใกล้จะแห้งคราบจะมาเลยเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหน้าเราแห้งนะแล้วก็แบบเป็นคราบๆพอเกลี่ยไปปุ๊บหน้าเป็นคราบเป็นแบบว่าเป็นขุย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 ลอกออกมาเลยอันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยจะแนะนำสำหรับคนผิวแห้งสักเท่าไหร่คือใครที่อยากได้รองพื้นที่ปกปิดเนียนๆอยากแต่งทาไปงานแน่นๆอย่างเช่นงานรับปริญญาเนี่ยเหมาะมากหรือว่าแต่งหน้าเจ้าสาวก็ได้นะแต่ว่าจะเกลี่ยยากหน่อยคือถ้าเกลี่ยเนี่ยต้องรีบเกลี่ยให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ห้ามช้าเด็ดขาดเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเป็นคราบแล้วก็ถ้าคุณอยากจะปกปิดเฉพาะบริเวณบางจุดเป็นพิเศษคือเราไม่แนะนำนะเราไม่แนะนำให้ใช้รองพื้นตัวนี้ปกปิดสมมุติคุณมีสิวอยู่แล้วบอกว่าตรงพื้นตัวนี้คุณดันเกลี่ยแล้วปิดไม่หมดเหมือนกับที่เราเกลี่ยให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะเราไม่แนะนำให้ใช้รองพื้นตัวนี้เกลี่ยอีกทีนึงนะแนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็แปรงมาเกลี่ยปิดบริเวณนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้ปิดมันจะเป็นคราบอย่างที่คุณเห็นกันเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ถามว่าถ้าสมมติอยากจะซื้อรองพื้นตัวนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคือ อืมในในแนวคิดส่วนตัวนะ คือมองว่าถ้าคุณสามารถเกลี่ยจนมันเซียนน่ะเกลี่ยจนเซียน เออ คือถ้าคุณเกลี่ยให้มันดูไม่หนาได้ ก็ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่เพราะว่าความคงทนเขาเนี่ยตึบดีจริงๆ สมมติคุณทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลิกงานสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ย มันก็อยู่กับคุณไปทั้งวันโดยที่รองพื้นของคุณไม่หลุดไม่เลือนหายไปไหน แต่ว่าก็ต้องฝึกมือกันนิดนึงอ่ะ คือซื้อมาใช้แบบลองใช้ครั้งแรกเอาจริงๆ ส่วนตัวเรานะก็แอบพังอยู่เหมือนกัน คือใช้ครั้งแรกเป็นคราบมาก คือยังไม่รู้ไงว่าจะต้องใช้รองพื้นเยอะใช้น้อยปริมาณประมาณเท่าไหร่ใช้น้ำหนักมือในการเกลี่ยยังไง แล้วก็ตอนแรกก็ลองใช้แปรงแอบมีการใช้แปรงดูใช้แปรงก็รู้สึกว่าไม่รอดเพราะว่าน้ำหนักมือกับน้ำหนักแปรงเวลาเราเกลี่ยมันต่างกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าการใช้มือเนี่ย work ที่สุด ก็ถ้าใครซื้อมาใช้แล้วแรกๆ รู้สึกว่ามันพังก็เป็นเรื่องปกตินะค่อยๆฝึกใช้ไปดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะ work เองนะ ตอบคำถามยอดฮิตกันนิดนึงว่ารองพื้นตัวนี้ซื้อที่ไหนเพราะว่าทุกครั้งที่ทำคลิปรีวิวจะต้องมีคนถามนะ Estee Lauder สามารถซื้อได้ตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอางทั่วไปอย่างเช่นเซ็นทรัล เดอะมอลล์พารากอน หรือห้างอื่นๆที่แบบว่ามีพวกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แบรนด์ที่ขายอยู่ตามห้างนะ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อหนึ่งหลอด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเลยจ้ะบ๊ายบาย